สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมไอ้หนุ่มปืนแก๊ปครับ วันนี้ก็มีปืนอาวุธสงครามอีกเช่นเคยครับ ปืนแก๊ปอีกแล้วครับผม ปืนแก๊ปนี่เป็นปืนสมัยบางระจันนะครับ เป็นอาวุธสงครามสมัยโบราณนะครับ ใช้มันมาปกป้องบ้านเมืองมา หลายครับ ยิงพม่าตายหลายศพแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ยิงขวดนะครับ ขวดเบียร์ช้างนะครับ ที่ระยะ 30 เมตรนะครับ ดูว่าจะ ขวดจะกระจุยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองดูครับ เป็นไงครับ แรงไหมครับ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อานุภาพก็ถือว่า ร้ายแรงอยู่นะครับ ดีร้ายแรงแต่ช้าป้อนลูกช้าไปหน่อยเพราะเป็นปืนแก๊ปนะครับ เดี๋ยวเราดูขวดที่โดนยิงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม กระจุยครับไม่เหลือครับ นี่ครับรอยกระสุนนะครับ รอยกระสุนที่ทะลุขวดไปโดนต้นไม้นะครับ ครับ เละครับไม่มีชิ้นดีครับผม นี่ครับกลุ่มกระสุนนะครับ เป็นวงประมาณ เท่าฝ่ามือนะครับ ที่ระยะ30 เมตรนะครับ ปืนแก๊ปนี่ก็ถือว่า ทำกลุ่มกระสุนได้ดีไม่แพ้ลูกซองนะครับ แต่อานุภาพความรุนแรงอาจจะแพ้ลูกซองนะครับ30 เมตรก็ ถ้าเป็นยิงสัตว์ยิงอะไรก็ไม่เหลือนะครับ ครับผม สวัสดีครับ